ท่านสาวทั้งสองท่านนะครับจาก
ค่ะขอบ
สวัสดี
โคราชครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ ครับขอบพระคุณต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับที่ทุกท่านที่วงที่ใช้บ้านเมืองเราทำหน้าที่ทำงานการงานที่หนักหน่วงอยู่ครับ
ค่ะ
ผมเองเห็นเรียกว่าคนไทยทั้งหลายก็เห็นท่านทำงานก็จะต้องให้กำลังใจผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านนะครับ ถือว่าท่านรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จริงจังส่วนที่คนที่ขายชาติขายแผ่นดินก็พวกนี้ทรยศชาติแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีอันเป็นไปนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จักคุณค่า ของแผ่นดินเนี่ยของชาติของศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
ค่ะเราก็หวังว่าอย่างนั้น
พวกนี้
ค่ะ
ถ้ากลับตัวกลับใจได้คนที่ยังรู้เท่าไม่ถึงการคนที่ถูกโดนหลอกไปก็กลับตัวกลับใจนะครับ ช่วยกันพัฒนาชาติ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเมืองนะครับ ให้เป็นที่อยู่ของเราแล้วก็ที่อยู่ของลูกหลาน
ค่ะ
ในการต่อไปนะครับ ก็ให้กำลังใจผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
ค่
ค่ะ
ให้กำลังใจท่านอย่างสูงสุดเลยครับ
ะ
ว่าให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะครับ ในชีวิตของท่านแล้วก็เพื่อลูกหลานนะครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ท่าน
เอ๊
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
นี่ทุก
ค่ะ
ค่ะ
สายพูดมาเหมือนกับว่าทักษิณและพวกแพ้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่กำลังคิดว่าแพ้เรียบร้อยแล้วกำลัง
ค่ะ
อืม
คิดว่าจะปลดยังไงท่านจะปลดผู้ว่าปลดอธิบดีท่านก็ว่ากันใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วดูน้ำเสียงวันนี้มันไม่เหมือนน้ำเสียงเหมือนทุกวันนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจริงๆไอ้เรื่องว่าแพ้แล้วเนี่ยทักษิณและพวกแพ้ผมพูดมาเป็นเดือนแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ผมว่า โทษทีนะ
ค่ะ
ค่ะ
มึงแพ้แล้ว
เออ
ค่ะ
ค่ะ
รอวันจะถ่ายโอนอำนาจออกจากมืออย่างเป็นทางการ
ขอให้แพ้จริง
ค่ะ
เท่านั้น
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะสายเข้ามาอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะจากไหนคะ
จากต้นสวิตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
คืออย่างนี้นะครับ ผมเคยดูดวงทักษิณชินวัตรตั้งแต่เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
รุ่นชวลิตหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ถามผมว่าจะเป็นนายกไหมผมบอกว่าดวงทักษิณเนี่ย เป็นดวงจันทร์คลุสุริยาเข้าประเคราะห์หลัก งามพำนักในทวารไพศาลสีงามบรรเจิดเพิดไพเลลาคี
อืม
วิบากกรรมใดๆก็ตีตามไม่ทัน
นี่
แต่ผมก็เตือนคุณทักษิณว่าคุณเป็นนายกแล้วอย่า พอจบจากนายกแล้วอย่าไปคิดการต่อ
ค่ะ
เพราะว่าคุณจะดังอย่างพุและตกอย่างกะลา
อืม
ตอนนี้เสร็จ
อืม
ดังอย่างผู้ตก
แล้ว
ตกอย่างนั้นล่ะ
อย่างการาม
ครับดังอย่างพุตกอย่างกะลาและขณะ
ค่ะ
ค่ะ
นี้นะครับ ดวงทักษิณเนี่ยนะครับ เขาเป็นดวงจันทร์คลุสุริยาขณะนี้ลัคนาเขาอยู่ราศีกัน
ค่ะ
แล้วก็ มฤตยูเล็งลักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสาทับลัก อังคารนะครับเป็นวินาศลักโยกกับหน้าคือเป็นราหู
ค่ะ
ฉะนั้นดวงก็ถึงคาดครับฉะนั้นดวงทักษิณเนี่ยครับดับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม ค่ะ
โห
จะไม่ได้เกิดอีกนะครับ
ค่
ค่ะ
ฉะนั้นสบายใจเลยอันนี้ผมจะคุยกับท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเมื่อวานนี้นะครับ
ะ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยแต่โทรศัพท์ยังไงก็ไม่เข้าโทรศัพท์ยังไง
ค่ะ
อืม
ไม่เข้า
ค่ะ
ฉะนั้นผมขอความคิด ว่าท่านและพวกเราประชาชนคนไทยเนี่ยดีใจได้เลยครับยังไง
ค่ะ
ค่ะ
นี่เขาไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว
โอ
ค้่ะ
แล้วก็
เป็นบุญของคนไทยนะคะแล้วก็ของชาว
ผมก็ ครับ
ใช่ค่ะ
โลก
แล้วก็ผมก็พยากรณ์ได้เลยว่า
ค่ะ
ทักษิณจะกลับได้เพราะกระดูกเท่านั้นนะครับ
อ
ค่ะ
กลับเมืองไทยนะครับ
ืม ค่ะ
และขอให้สบายใจได้เลยครับ
ค่ะ
อืม
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
และ
ค่ะ
เขาเองเนี่ยครับน่าจะรู้สึกสำนึกเพราะผมเคยถ่ายกับคุยกับคุณทักษิณด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยอย่าได้ทำอะไรเมื่อเป็นนายกแล้วก็จบแล้วอย่าไปดำเนินการอีกเพราะราหู เขาอยู่ราศีมีน นะครับสมเด็จพระปรมากรมปรมานุชิต ชิโนรสบอกว่า ราหูเนี่ยพาให้ล่องแหล่งอยู่ราศีมีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นบริวารหุ้นส่วนหรือคู่ทำให้ชิบหายและ
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้นะครับมฤตยู
ค่ะ
อยู่เรือนราหู
ค่ะ
แล้วก็เล็งรักเขาแล้วเขาเป็นตอนนี้นะครับเสาเนี่ยเป็นคาดเขา
ค่ะ
ฉะนั้นและจันทร์ขนาดนี้นะครับอยู่ราศีมังกร
ค่ะ
เป็นประแล้วก็เกตอยู่ราศีกรกฎเนี่ย
ค่ะ
เป็นวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลืออาจจะเป็น
อืม
พระสยามเทวาธิราช
ค่ะ
เป็นพระ บุพลกษัตราธิราชทั้งหลายหรือพวกเราที่สวดมนต์ ไหว้พระก็ดีหรือพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งประเทศก็ดี
ค่ะ ก็ ยังไงตอนนี้ว่าง่ายว่าตอนนี้ดวงของคุณทักษิณเนี่ยย่ำแย่แล้ว ไม่ต้องแบบไปสนใจแล้วใช่ไหมคะว่าตอน
ไม่ต้องสนใจนะครับ
ค่ะ
พระสยามเทวาธิราชก็ดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีพูดง่ายๆว่าหักคอทักษิณไปแล้วครับ
ค่ะ
อ่า
ไม่มีทางได้เกิดนะครับ
ต้องขอบคุณมากนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
มากครับสวัสดีสบา
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยใจด้วยนะครับครับ
ค่ะสบายใจ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยสรุปอีกที
ครับ
ใช่ค่ะ
คร่าวๆค่ะ
ก็มีอีกสายฮะเอาฟังสายก่อน
ค่ะ
เอา
ฟังสาย
ค่ะ
ฟังสายได้ค่ะ
ก่อนฟังสาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่
ค่ะ
สวัส
ะ
วัดและท่านผู้บริการสองสาวนะฮะ
ดีครับ
ค่ะขอบสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ชัยวัฒน์ครับผม
ครับ
เรียนอาจารย์อย่างนี้นะฮะ
อืม
ชื่อที่พี่น้องเราส่งมาเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้ว่าถึงว่าไปไม่ทันเนี่ยเรารันมันเป็นลำดับไปได้ครับ
อืม
หมายถึงว่าชุดหนึ่งที่ท่านชัยวัฒน์ไปกันแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วคนที่ยังส่งมาเนี่ยเราก็รัน number รอไว้เพื่อจะใช้ไปได้ในภายภาคหน้า
อ๋อได้ค่ะจริงๆได้ไหมคะอาจารย์
คิดว่าเราอันนี้คงจะไปปิดอีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปสุวรรณภูมินะ
ค่ะก็คือวันที่ 11
อืม
เราจะไปคืนวันที่11ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้ช่วงนี้ไปถึง11เราก็จะเพิ่มเติมไปในการจะยื่นต่อตุลาการศาลโลกแต่
ครับ
อืม
เราไม่สามารถเพิ่มเติมที่ยื่นต่อเลขาธิการได้แล้วเพราะเลขาธิการ
อ๋อค่ะ
อืม
เรายื่นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋องั้นคือถ้าส่งทีหลังก็คือไปไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปเลขาธิการแต่จะไปศาลโลก
ไป ค่ะ
ครับครับแต่ก็ยังเก็บไปใช้ประโยชน์ได้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณมากค่ะ
นี้ สุดท้ายนะครับสุดท้ายคือ
ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนนะเมื่อไม่กี่
ค่ะ
ค่ะ
ปีเนี่ย20-30 ปีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นักการเมืองที่ไปหาผู้ว่า
ค่ะ
ขอโทษนะครับกุมจนกระเป้าเปียกเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ว่าต้องกุมเป้าเปียกไปหานักการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าต้องเลิกให้หมดเลยระบบต่างๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศชาติจะไปได้ถ้าไม่งั้นยังเป็นอยู่อย่างนี้นะครับไม่จบไม่สิ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องเลิกหมดครับแล้วมาเริ่มใหม่เขียนกฎหมายขึ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือใครโกงก็ประหารชีวิตแล้วก็คุณนั้นไม่ต้องเล่นอีกต่อไป
ค่ะจริงๆจริง
เอาไหมครับถามคุณเฉลิมเอาไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณมากนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยรายการสู้เพื่อบ้านเมืองของเราเนี่ยก็ได้หมดเวลาแล้ว
หมด
ใช่
นะคะ
เวลา
ค่ะ
เพราะว่าตอนอันนี้เนี่ยนะคะก็ครบค่ะ ชัดทุกประเด็นอยู่แล้วนะคะสำหรับเกี่ยวกับคดีเขาพระวิหารที่เรากำลังจะไปยื่นรายชื่อตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีรายชื่อถึง
ค่ะ
450,000 คนแล้วนะคะ ไม่ใช่ 430,000 แล้วนะตอนนี้ปัจจุบันทางด่วนนี้ 450,000 แล้วนะคะ เดี๋ยว จะชัยวัฒน์ฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ก็ฝากว่าใครอยากจะได้รายละเอียดที่เราจะไปยื่นศาลโลกกรุงเฮกเนี่ย
ค่ะ
ภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ
กดไปที่ เว็บของช่อง 13 สยามไทยได้เข้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วภาษาอังกฤษกำลังจะเอาเข้าเมื่อเราจะเดินทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วน ท่านที่อยากจะฝากข้อคิดความเห็นอะไรก็ติดต่อฝากมาได้ที่ช่อง 13 สยามไทย
ค่ะ
แล้วผมคิดว่ากรณีนี้เราคงจะถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในวันคืนวันจันทร์ที่สุวรรณภูมิในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง
ที่ 11 ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราคิดว่าวันที่ 12 เราคงจะยื่นเรื่องได้อย่างเป็นทางการกับศาลโลกที่กรุงเฮก
ค่ะ
ในเวลาประมาณบ่าย น่าจะเป็นบ่าย 3 โมง
ค่ะ
กำลังจะประสานงานอยู่เพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศไม่ทำหน้าที่ให้เรา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราทำหนังสือทวงถามไปแล้วจนถึงชั่วโมงนี้ก็ไม่ติดต่อไม่บอกว่าเรา
อืม
ค่ะ
จะประสานงานกับใครอย่างไรเรากำลังจะใช้คนไทยอะไรช่วยกันอยู่นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่เราไปยื่นเนี่ยเราจะถ่ายทอดสดมาที่ช่อง 13 สยามไทยอีกทีหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยคุณตะวันพุทธ
ทัวร์ครบค่ะ
พบเนี่ยจะเป็นคนทำหน้าที่เรื่องเทคโนโลยีต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็หวังว่าทุกอย่างน่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ค่ะ
ก็เป็นไปตามแผนงาน 6 เดือนของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินและเมื่อกลับมาแล้วคงจะมาประเมินผลอีกทีหนึ่งว่าแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินจะ
ค่ะ ค่ะ
สืบสานภารกิจอะไรต่อหรือไม่แต่ว่าเรายืนยันภารกิจที่เราประกาศเป้าหมายคือต้องล้มรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นรัฐบาลขายชาติอะไรที่คุณตะวันพบอ่านเยอะแยะนะ
ค่ะ
ขนาดนั้นแล้วจะทิ้งรัฐบาลไม่ได้ยังไง
ใช
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
่
ใช่
นะครับ
จริงค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคนแรกเลยนะคะที่โหมาพูดภาษาอังกฤษให้เราฟังนะคะก็คือคุณอ่านภาษาอังกฤษนะคะคุณดวงพรสิริพันธ์นะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่านค่ะอ่านอ่านค่ะ สิริสัมพันธ์ค่ะ
สิริสัมพันธ์ค่ะแล้วก็อาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์มากค่ะ
อืม
ค่ะ
วันนี้รายการสู้เพื่อบ้านเมืองก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่